สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมอีกหนึ่งรุ่นของพระบุญญากาโมก็คือรุ่นสร้างบารมีเก้าเก้าครับ โอ้รุ่นสร้างบารมีเก้าเก้าในปีสองห้าหกสามนะครับอันนี้กล่องครับกล่องก็จะเป็นซีนอย่างนี้นะครับเป็นซีนอย่างนี้ นะครับวันนี้ก็มีตัวอย่างนี่เป็นรายกล่องรายการรุ่นนี้จะเป็นกล่องสีขาวทึบอย่างเงี้ยนะครับแถมยกลังน่าจะเป็นกล่องใสนะครับแต่แถมยกลังผมหายไปไหนตอนนี้ <laughs> มาเดี๋ยวดูรายการกันเลยครับโอ้โหคนพาตัวเองหาไม่หาไม่ครบเลยครับเนี่ยอ่ะ นี่ครับ รุ่นสร้างบารมีเก้าเก้านะครับ ราคาจองเนี่ยรุ่นโชคเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับจำนวนการจัดสร้างรวมเนี่ย หนึ่งหมื่นองค์นะครับก็คือหนึ่งร้อยลังนะครับ หนึ่งลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนวะสองเหรียญอัปปาก้าสิบเหรียญแล้วก็แถมเขาบอกแถมยกลังสิบเหรียญนะแล้วแถมยกลังผมหายไปไหนเนี่ย แถมยกลังเป็นลงยาทางธงชาติทั้งหมดเลย เออแล้วแถมยกลังผมไปไหนวะ หาไม่เจอเหมือนกัน นะครับนี่ครับ จำนวนการลุ้นนะครับก็จะมีหมดสี่สิบสองรายการนะครับสี่สิบสองรายการ โหสร้างน้อยนะสี่สิบสองรายการก็จะมีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อปากก้าเนื้อฉนวนเนื้อทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งนะครับ แล้วก็เนื้อทองทิพย์ผิวไฟทองทิพย์ สองเค นะครับ ทองแดงทองแดงผิวไฟทองแดงลมดำนะครับ ทองแดงกระไหลหน้าพ่นทรายทองแดงกระไหลเงินพ่นทรายขอบน้ำเงินนี่นะครับ มันก็จะสร้างก็ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตัวอย่างก็มีประมาณนี้นะครับรุ่นนี้ เราเปิดรุ่นรุ่นนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยที่ผมเปิดนะครับ ราคาจองหนึ่งร้อยหกสิบเปิด สามสี่ร้อยเลยนะในช่วงนั้นนะครับ นี่ครับเหรียญแรกครับเหรียญแรกโอ้โห เนื้ออะไรวะ <laughs> โอ้โหนะครับพื้นทองนะ เหมือน สองเค พื้นทองนะครับเดี๋ยวผมขอดูไปรายการนิดนึง นะครับมีโค้ดอยู่ด้านขวามือด้วยนะครับ สองเค มีไหม สองเค พื้นทองอ๋อ เขาจะเป็นเนื้อทองทิพย์ สองเค นะครับนี่ครับ เนื้อทองทิพย์ สองเค เขาเรียกทองทิพย์ สองเค นะครับพื้นมีพื้นหน้ากับพื้นทองนี่พื้นทองนะครับ สองเค พื้นทองโอ้โหเป็นเนื้อทองทิพย์อะนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขสองสี่ด้านหลังก็จะเป็นสิงห์ นะครับเขียนมาข้างบนว่าสร้างบารมีเก้าเก้าเป็นสิงห์นะครับ นี่ครับมาเดี๋ยวดูความกว้างของเหรียญหน่อย นะครับ ความกว้างของเหรียญก็เป็น อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับ สองจุดแปด เซนความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่เซนนะครับ สองจุดแปด กับสี่เซนนะครับรุ่นนี้ก็ รุ่นนี้ก็พูดง่ายก็เป็นรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นสองก็จะเป็นเจริญพร อะไรนะเจริญพรสร้างบารมีอะไรที่ผมไลฟ์ไปครับก็เป็นรุ่นเดียวกันที่ทีมสร้างเดียวกันนะครับ ข้างบนก็เป็นพระพุทธนะครับนี่ความคมชัดก็ โอ้ความคมชัดก็ไม่ได้ขี้เหร่สวยเลยนะความคมชัดโอเค นะครับมาต่อไปครับ โอ้โหอันนี้ผิวรุ้ง น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ผิวรุ้งนะครับโอ้โห ทองทิพย์ผิวรุ้งต่อโค้ดด้านหลังนี่ครับโค้ดศาลาด้านหลัง เลขโค้ดอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรพื้นดำอันนี้เป็นทอง โอ้โหโอเคนะบล็อกบล็อกถือว่าคมเลยนะครับนี่ครับ นี่เป็นทองทิพย์ผิวรุ้งครับต่อไปครับ โอ้ยอันนี้เนื้ออะไรเนี่ย อ๋ออย่างนี้น่าจะมหาชนวนนะครับน่าจะเป็นเนื้อฉนวนนะครับ เนื้อฉนวนเนื้อฉนวนหน้ากาก ทองแดงนะครับขอบโอ้โห ดูดูฉนวนก่อน งานหน้ากาก อุ้ย เนื้ออะไรวะเนื้อฉนวนผิวรุ้งเนื้อทอง แต่ผมดูงานหน้ากากก่อนนะครับ หน้ากากมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหหายากเหมือนกันครับใบรายการงงอยู่นะครับ หน้ากากมีหน้ากากอวกาศหน้ากากทองแดงลมดำ อืมน่าจะคล้ายๆเนื้อมหาชนวนนะครับ อ๋อนี่ไงมหาชนวนหน้ากากทองแดงผิวไฟลงยาฟ้านะครับมหาชนวนนะครับ หน้ากากทองแดงผิวไฟหมายเลขก็เป็นโคสาลาด้านนี้โอ้โห สวยนะครับนี่ ต่อไปครับ ต่อไปนี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์โอ้โหลงยาขอบแดงนะครับซุ้มเขียว เนื้อทองทิพย์นะครับต่อโค้ดก็ โอ้โห เส้นสายบล็อกยังมีอยู่เลยนะครับเส้นสายบล็อกต่อโค้ดด้านหน้านะครับ ต่อไปเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาแดงครับลงยาจีวร ซุ้มดำขอบเขียวนะครับนี่ เนื้อทองทิพย์เหมือนกัน หมายเลขหนึ่งสามเก้านะครับ ต่อไปโอ้โห สวยนะทองทิพย์เขาทำได้สวยเลยนะครับเนี่ย สวยคมดีนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อฉนวนนะครับ ก็ซุ้มแดงขอบแดงนะครับนี่ หนวนกันโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับถ้าด้านหน้าไม่ลงยาก็ตีโค้ดด้านหน้าเลยนะถ้าลงยาก็ตีโค้ดด้านหลัง อันนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาขาวนะครับตีโค้ดด้านหลัง ต่อโค้ดศาลานะครับรุ่นนี้นี่ ลงยาขาวไม่ใช่นาวานะ <laughs> นาวาหรือเปล่า <laughs> มาครับนี่ครับสุดท้ายครับ สุดท้ายก็เป็นทองแดงรมดำลงยาจีวรครับ นี่รุ่นนี้ก็ใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาดูสำหรับ รุ่นนี้นะครับรุ่น รุ่นนี้ก็สวยอีกแบบนะสมมติว่าสวยดีนะครับนี่ครับ กับรุ่น สร้างบารมีเก้าสิบเก้านะครับ นะครับนี่ครับ ใครสนใจก็บูชาแบ่งปันได้ทุกรุ่นหลากหลายรุ่นอยากดูรุ่นอยากชมรุ่นไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคลาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ